คำร้องกรณีขอให้ศาลสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินแต่ว่าทางฝ่ายบริหารก็เตรียมแผนรองรับไว้แล้วค่ะ เช้าที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญเริ่มเข้าสู่วาระพิจารณาคำร้องตามวาระการประชุมแล้วค่ะหนึ่งในวาระการพิจารณาก็มีคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาสามสิบหกคนผ่านประธานวุฒิสภาที่ขอให้ศาลถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยอ้างอิงว่าเพราะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนซึ่งวันนี้มีสองลุ้นค่ะหนึ่งหากหากเรื่องนี้เข้าสู่วาระก็ต้องลุ้นว่าศาลจะรับหรือไม่รับคำร้องและสองยังต้องลุ้นค่ะว่าศาลจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่ตามคำร้องโดยคำร้องนี้ค่ะพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาและสวอีกสามสิบหกคนค่ะเข้าชื่อเสนอคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่หรือไม่พร้อมกันนี้ค่ะผู้ร้องยังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเป็นที่สุดด้วยค่ะ สำหรับแนวทางคำสั่งของศาลในวันนี้ค่ะหนึ่งหากศาลรับคำร้องศาลก็จะสั่งให้นายกรัฐมนตรีนั้นส่งคำชี้แจงข้อเท็จจริงให้ศาลภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งรับคำร้องหรือศาลอาจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะส่งข้อมูลพยานหลักฐานเพิ่มเติมหรือรวมถึงพยานบุคคลแล้วก็เข้าสู่กระบวนการไต่สวนของศาลระยะเวลาก็อยู่ที่กระบวนการและคำสั่งของศาลค่ะหรือสองหากศาลไม่รับคำร้องก็หมายถึงคำร้องนั้นถูกตีตกจบไปเท่ากับว่านายกรัฐมนตรีนั้นสามารถเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้แต่คำร้องเดียวกันนี้นะคะก็ยังมีในชั้นปปชที่สวไปร้องเอาไว้อีกด้วยค่ะ ส่วนคำร้องนี้ค่ะคณะผู้ยื่นร้องมอบหมายให้พลเอกสวัสดิ์ทัศนานั้นเป็นผู้มีอำนาจในการดำเนินการตามกระบวนการของศาลทั้งการยื่นคำร้องเพิ่มเติมยื่นบัญชีระบุบุคคลระบุพยานคำแถลงการและปิดคดีคำชี้แจงให้การการให้ถ้อยคำเบิกความดำเนินการใดจนเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะส่วนบรรยากาศบริเวณสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีสื่อมวลชนมาเกาะติดการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญจำนวนมากภายใต้การรักษาความปลอดภัยของตำรวจค่ะทั้งบริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็บริเวณโถงด้วยค่ะ ค่ะคุณจิรัชตาคุณคุณพึ่งนภาคะวันนี้นะคะนอกจากคำร้องของสามสิบหกสวที่ขอให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีแล้วยังต้องติดตามกันด้วยค่ะว่าศาลจะมีคำสั่งนะคะกรณีคำร้องของสวที่ร้องนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมจะมีการกำหนดวันชี้ขาดหรือไม่ด้วยค่ะ